หนึ่งปีมีครั้งโปรที่ทุกคนรอคอย เห็นหน้าฉันไหมอ้ายคนสวยมาแล้วค่ะหนึ่งบวกหนึ่งอย่างที่คนเห็นแบบนี้นะคะ จ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทมีอยู่จริง บางคนอาจจะเคยเจอโปรแบบ หนึ่ง ขวดจาก สองพัน กว่าบาทเหลือ พันสองร้อย วันนี้ได้ สอง ขวดแบบนี้แล้วอยู่ในแพ็กเกจที่น่ารักมากแม่ ข้าง ข้างตรงนี้เป็นยายแพท <gasps> ฉันรู้ว่าเธออยากได้หน้านี้ก็คือพี่โอใช่ไหมจ๊ะ สอง ขวดนี้ค่ะ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวจริงๆ ย้ำว่า หนึ่ง ปีมีแค่มาครั้งเดียวเท่านั้น รีบกดนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตัวนี้เราก็อยู่กันมาก็ถ้าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็คือ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ หลายๆคนถามว่าผิวแม่มันเลิศ ผิวแม่มันจึ้ง แพทจะบอกว่าให้แม่ลองก่อน เปิดใจลองตัวนี้จะเน้นเรื่องของความชุ่มชื้น ทาง่ายเหมาะกับผิวคนไทยนะคะ ที่สำคัญคือฝ้ากระจุดด่างดำความกระจ่างใสให้น้องคู่นี้เลย ถ้าของไม่ดีจริงอยู่ได้ไม่ถึง สิบเอ็ด ปีแน่นอนค่ะ แล้วขายเป็นตัวแรกและตัวเดียวมาตั้งหลายปีเลยนะแม่นะ ย้ำนะคะ แพ็กเกจสวยมาก น่ารักมาก จ่ายแพทเอาไป สอง ขวดแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใครที่หาของขวัญอยู่แค่หาโบสวยๆมาแปะก็ได้ หรือจริงๆไม่ต้องก็ได้ ให้แบบเนี้ยรักแน่นอนแม่